สวัสดีครับ BTC ในเช้าวันนี้ครับก็โอ้โหเปิดขึ้นมาก็ดอกเบี้ยตามคาดนะครับนะที่หลายๆคนมองไว้นะครับนะเพราะว่าเงินเฟ้อมันไม่ได้เพิ่มมากนะแต่ Fed ก็ยังคงดอกเบี้ยไว้เท่าเดิมนะครับนะก็ตามคาดแหละแต่ว่าหลังจากนั้นนะพี่แกก็มา FOMC ต่อนะครับนะแล้วก็ออกมาพูดต่อว่า คงดอกเบี้ยไว้แต่ แกยังบอกว่าก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับเนาะก็เลยทำให้ตลาด มีการเทขึ้นมามีการเทลงมาเนาะ ซึ่งตอนเนี้ย ก็มาอยู่เส้นแนวรับ 200 ของ EMA 200 แล้วนะครับใน time frame day นะครับเนาะก็ลงมาเป็นไส้แล้วก็กลับขึ้นมายืนเหนือบริเวณ 25,000 นะครับก็ ตรงเนี้ยมันปิ่มๆนะเป็นแนวรับที่ปิ่มๆแล้วกันนะฮะ ก็ตอนนี้จุด price action ของมันจะอยู่บริเวณเนี่ย24 200 300นะครับตรงนี้นะประมาณนี้เนาะถ้าลงมาตรงนี้ก็อาจจะมีการ เล่นรอบ rebound ได้นะครับเนาะก็ลุ้นตรงนี้แล้วกันนะครับใครที่อยากสั้นๆเนาะแต่ตอนนี้มันหลุดมาแต่ไส้นะครับแต่ว่า ปิดหัวตอนนี้ใน day มันยังเป็นแนวรับอยู่นะครับซึ่งโซน 25,000 เนี่ยเนาะ ก็หากขึ้น test ตอนนี้ก็ยังมีโอกาสขึ้น test แนวบริเวณ 25,500 นะครับได้ 25,800 นะ ซึ่งตรงนี้ขึ้นมา test แล้วไม่สามารถกลับมายืนเหนือ 26,100 ได้นะ200อ่ะ 26,200 ได้นะไม่สามารถกลับมายืนได้ก็คือไหลต่อนะครับไหลรอบนี้อาจจะหลุด 25,000 ไปเลยก็ได้นะครับนะในส่วน BTC เนาะ ก็ตอนนี้ยังมีความลังเลในส่วนของตลาดนะครับ นี่นะครับเนาะประธาน Fed นะครับเนาะ จาก Facebook ของ World Marker นะครับ World Marker ครับ ก็เนี่ยเห็นไหมครับนี่ คงดอกเบี้ยไว้แต่อาจจะขึ้นต่อนะครับเนาะก็เลยทำให้ มีการเทลงมาครับในโซน BTC เนาะ ต่อไป เดี๋ยวแผนสำหรับวันนี้ก็คือ ตอนนี้ ก็ต้องพิจารณาชั่งใจนะครับว่าใครจะเล่น rebound แล้วเพราะว่าตอนนี้กราฟมัน sideway จุดนี้ก็ มีโอกาสขึ้นมา test ตามแนวที่ว่านะครับอาจจะใกล้สุดก็เอา 25,300 นะ 25,300 25,500 ตามลำดับนะครับอันนี้เป็นแนวใกล้สุดถ้าจะ เล่น rebound สั้นๆนะครับเนาะ ตรงนี้ก็เหมือนจะปิดทะลุขึ้นมา rebound แล้ว ก็ต้องพิจารณาดูอีกทีนะครับสำหรับสายสั้นๆเนาะแต่คนที่จะ short ต่อนะครับนี่มาตรงนี้ครับนะแถว 25,800 25,900 เนี่ยกลับมายืนไม่ได้อาจจะต้องดู time frame เล็กลงนะถ้าเกิดเจอแท่ง reject อะไรเงี้ยสักแท่ง2แท่งสัก time frame 15 นาทีนะเจอสักแท่งหนึ่ง2แท่งเนี่ย อาจจะเป็นจุดพิจารณาที่จะทำการ short นะครับเนาะเพราะว่ามันอาจจะเป็นจุดที่ปฏิเสธราคาก็ต้องสังเกตแท่งเทียนดูที่นะครับในส่วน BTC โซนนี้แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ก็BTC ประมาณนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปดู Ethereum เมื่อวานนะผมมองไว้ว่าแนว test เนี่ยตรงนี้นะครับเนาะ แนวหลุด 1,700 เนี่ยจะต้องหนีก่อนนะครับนี่แล้วก็แนว test จะอยู่นี่ 1,620 มานะฮะ มาถึงตามที่ว่าไว้เมื่อวานนะว่าคลิปเมื่อวานไปดูได้นะ ถึง 1,620 แล้วก็ rebound ขึ้น 1,650 นะครับนะก็ตอนนี้ อาจจะรอขึ้น test อีกทีหนึ่งนะฮะในส่วน Ethereum ก็อาจจะไป test 1,700กับ1,700ไม่ได้ก็ไหลต่อใช่ไหมในส่วน Ethereum นะก็ต้องมาลุ้นว่าหากมันทำฐาน sideway ออกข้างแล้วยก low ขึ้น แต่ก็มีโอกาสที่เป็นจุดกลับตัวได้เช่นกันนะ ในโซนนี้เนาะของ Ethereum นะ หลุด1,620ก็หนีนะครับหลุดเทรนขาขึ้นแล้ว ตอนนี้ ถ้าหลุด1,600นะ ก็หากเราตีกราฟใน time frame day ตรงเนี้ยมันก็ยังเป็นจุดขาขึ้นอยู่แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดน่าสนใจอยู่นะครับนะแต่ถ้าหลุด1,620ปุ๊บขึ้น test อีกทีหนึ่งบริเวณ1,600 3540ยืนไม่ได้ไหลต่อนะในส่วนของ Ethereum โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับนะแล้วก็ฝากช่องไว้ด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกลุ่มหน้าโปรไฟล์ด้วยนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ